ครับกลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมนายชรินทร์ หาญสืบสาย สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดตากนะครับ วันนี้ก็ขอร่วมแสดงความคิดเห็นในร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะฮะที่ พวกเรา สมาชิกรัฐสภาก็ได้ยินได้ฟังตั้งแต่เช้านะครับว่า หลายฝ่ายไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นั้นประเด็นก็คือเราควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ ปัจจุบันคือ 250 หรือไม่นะครับ เมื่อคำนึงถึง ความ วุ่นวายในการเมืองระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็เห็นว่า น่าจะถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสักทีเมื่อ ในช่วงสมัยที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับ รัฐบาลเอง ก็มีการพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญยื่นมาสภาหลายครั้ง เกือบทุกครั้งนะครับแต่เมื่อยื่นมาแล้วก็มีการเลื่อนวาระไปทุกครั้งไปนะครับในคราวนี้เนี่ยฝ่ายค้านตอนนั้นได้ไปเป็นรัฐบาลแล้วก็ถือเป็นสิ่งที่ชอบธรรมที่รัฐบาลจะนำขึ้นมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ เมื่อเห็นว่า รัฐบาลจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็มีที่ว่า ควรจะมีการตั้งสสรขึ้นมาหรือไม่นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า ถ้าหากว่าเรายังใช้ แก้ไขฉบับเดิมนะครับก็ยังจะเป็นการ แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่ หลายฝ่ายก็บอกว่ามาจากการรัฐประหาร ก็อยากให้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนั่นก็คือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ยกร่างโดยเสียงของประชาชนซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะฮะหรือว่ามีที่มามาจากการเลือกตั้งจึงจะเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะฮะอันนั้นก็เป็นความคิดเห็นที่อาจจะแตกต่างกันได้นะครับ เมื่อมีการสรขึ้นมาเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันก็มีที่มาหลายทางนะครับว่า คือเหตุผลที่ว่าควรจะยกร่างหรือไม่เนี่ยนะหลายฝ่ายได้พูดไปแล้วนะครับทั้งรัฐบาลฝ่ายโดยเฉพาะรัฐบาลและก็สมาชิกหลายท่านที่เห็นว่าที่มาของที่มีข้อบกพร่องหลายประการเช่นที่มาของสว ก็ดีวิธีการสรรหาที่อาจจะไม่โปร่งใส หรือการลงโทษพรรคโดยการ หากว่ากรรมการบริหารท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย ทุจริตการเลือกตั้งหรือผิดรัฐธรรมนูญก็อาจจะถูกยุบพรรคได้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นประชาธิปไตยควรจะต้องคำนึงถึงให้รอบคอบว่าควรจะต้องแก้ไขประเด็นนี้นะครับ นี่กลับมาเรื่องที่จะต้องตั้งสสรเนี่ยนะฮะ ก็คิดว่า หากว่าจะมีการตั้งสสรขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีปัญหาว่าที่มาของสสรนั้นจะมาอย่างไรนะฮะ ซึ่งหลายฝ่ายเนี่ยก็ อ้างว่าที่มาของสสร นั้นนะฮะอาจจะ เป็นการครอบงำจากรัฐบาลนั่นก็คือรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีวิธีการต่างๆที่จะทำให้ ผู้ที่จะเข้าเป็นสสรนั้นเป็นพวกรัฐบาลทั้งหมดนะฮะซึ่งผมก็คิดได้แต่ผมก็เชื่อว่า วิธีการต่างๆนั้นก็คงจะมีการดำเนินการที่โปร่งใสและก็เป็นที่ยอมรับของสังคม เพราะหากว่าใครก็ตามที่ดำเนินการออกไปเนี่ย ไม่เป็นที่ยอมรับของประเทศของประชาชนในส่วนรวมแล้วสสรไม่เป็นที่ยอมรับแล้วก็ยากที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านไปได้ ถึงแม้จะผ่านไปแล้วก็คงจะประสบมีปัญหาวุ่นวายตามมาอีกมากมายนะครับ โดยเหตุนี้นะครับผมคิดว่าเราก็ไม่ควรจะ ฝ่ายค้านก็ดีนะครับผมว่า ผู้ที่คัดค้านเห็นด้วยเนี่ย ก็ ไม่ควรจะตีตนไปก่อนไข้ควรจะให้โอกาสสสรที่จะตั้งขึ้นมานี้ดำเนินการดูสักพักหนึ่งก่อนว่าองค์ประกอบที่มาและคุณสมบัตินั้น จะเป็นไปเป็นประชาธิปไตยหรือว่าโปร่งใสมากน้อยเพียงใดนะฮะ นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือ เรื่ององค์ประกอบที่มาและก็คุณสมบัติเนี่ยนะฮะ จะต้องเป็นที่รับของประชาชนนะฮะ เพราะว่าประเด็นสำคัญ ที่เป็นห่วงกันก็คือเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญที่ ถ้าหากว่าสสรมีที่มาไม่โปร่งใสแล้วเนี่ย การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะเป็นการตามใจพรรครัฐบาลมากเกินไปเช่น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างการเมืองการปกครองประเทศในปัจจุบันอาจจะกระทบต่อสถาบันเบื้องสูงหรือว่าอาจจะทำให้ฝ่ายค้านเสียเปรียบในเชิงการเมืองด้วยก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในประเด็นเหล่านี้เนี่ยนะฮะ เราอาจจะกลัวกันมากจนเกินไปควรและผมก็เชื่อว่าสสรที่ตั้งมานี้อาจจะประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายฝ่ายด้วยกันเนี่ย เป็นผู้ที่ทรงเกียรติ ที่ ไม่น่าจะมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาลโดยเสียชื่อเสียงไม่จำเป็น นะผมก็หวังว่าถ้าเราสสรที่ตั้งมานี้ได้คำนึงถึงประชาชนได้คำนึงถึงผลประโยชน์บ้านเมืองในอนาคตแล้ว นะก็คงจะที่ได้ดีพอสมควร ก็คงจะรอสักพักหนึ่งครับว่า เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ และอีกประการหนึ่งข้อสำคัญในประการสุดท้ายเลยเนี่ย เมื่อร่างรัฐธรรมนูญร่างเสร็จแล้วก็จะต้องผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในการลงมติอีกครั้งหนึ่ง ลงประชามติตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะถ้าหากว่ามีสาระ สำคัญสาระต่างๆที่ กระทบต่อการเมืองการปกครองใน โครงสร้างการเมืองปกครองในปัจจุบันนั้นก็คงจะไม่ผ่านไปง่ายๆครับ ท่านประธานที่เคารพ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นเป็นที่ยอมรับของนักรัฐศาสตร์ทั่วโลกครับว่า เป็นการปกครองที่เลวน้อยที่สุด ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เป็นการปกครองที่ดีที่สุดก็ตาม เพราะฉะนั้นการดำเนินการใดๆที่เขาดำเนินกันมา ในตามระบบประชาธิปไตยหรือตามครองประชาธิปไตยนั้น ก็น่าจะเป็นที่รับของประชาชน จริงอยู่นะครับอาจจะมีผู้ไม่เห็นด้วยหรือผู้ที่คัดค้านนะฮะก็เป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีคนไม่เห็นด้วยแต่ว่าการคัดค้านนั้นก็ควรจะเป็นไปใน ระบอบประชาธิปไตยไม่ควรจะใช้วิธีการรุนแรง นะหรือว่าผิดกฎหมายเพราะสิ่งนั้นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่เป็นที่สิ้นสุดนะฮะ ส่วนฝ่ายรัฐบาลเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายเสียงข้างมากนะครับก็หวังว่ารัฐบาลนั้นจะไม่ ใช้เสียงข้างมากนั้นทำอะไรตามอำเภอใจโดยไม่คำนึงถึงคนเสียงส่วนน้อยนะตามหลักการที่กล่าวกันว่าที่ว่า majority rule minority right นะครับ บ้านเมืองจึงสงบเรียบร้อยได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพ ในการยกร่างฉบับนี้เนี่ยผมก็หวังว่า จะมีเนื้อหาสาระ ออกมาหลังจากร่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มีสาระออกมาที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น โดยนำข้อดี จากรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆรวมทั้งฉบับที่ใช้ปัจจุบันด้วยหลายท่านได้บอกแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นั้นมีข้อดีมากมาย นะครับมีข้อดีมากมายมีข้อเสียตรงไหนแล้วก็แก้ไข ส่วนข้อดีนั้นก็ควรจะนำมาใส่ไว้อันนี้ก็จะทำให้ รัฐธรรมนูญของเราเนี่ย เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายมากขึ้นนะฮะข้อสำคัญนะครับสสรที่จะตั้งขึ้นมานี้ จะต้องคำนึงถึงเสียงคัดค้าน ที่ประชาชนวิตกกังวลว่าจะกระทบต่อสถาบันหรือว่าจะทำให้เอารัดเอาเปรียบไปกระทบต่อองค์กรอิสระต่างๆที่หลายองค์กรทำให้การเมืองการเลือกตั้งคดโกงกันง่ายทุจริตง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สสรจะต้องนำไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการให้ดีสุดนะครับ โดยสรุปเนี่ยกับผมก็คิดว่าการมีสสรนะฮะ จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นและเป็นที่ยอมรับของประชาชน นะและการมีสสรเนี่ยเป็นการบอกให้ทราบว่าอย่าได้มีการปฏิวัติรัฐประหารอีกเพราะไม่เป็นที่ยอมรับไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมโลกถ้าเกิดขึ้นอีกก็จะมีการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันอีกครับขอบพระคุณครับ